<coughs> เพราะว่าที่นี่เป็นเป็นสตูดิโอนะเพื่อน ยอก็คือเป็นสตูดิโอนี่แหละแต่เมื่อกี้ กี้ใจก็เรียกแม่อยู่จริงนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมก็ จะอาจจะพาเขาไปกิน กินข้องกินข้าวเนาะดึกขนาดนี้ก็จริงๆก็ไม่ค่อยอยากกินแล้วแหละเพราะว่าเพราะว่ามันดึกแล้วแล้วก็เดี๋ยว ไปส่งที่ที่พักเขา นอนนี่ไม่ได้นอนนี่ไม่ได้นอนนี่ไม่ได้นะครับเพราะว่าที่นี่ไม่ ไม่มีที่นอนนะครับไม่มีที่นอน ไอห้องนอนนั่นก็ไอที่เขาไลฟ์มันเป็นห้อง ห้องพักที่เปลี่ยนเสื้อผ้าประจำนะครับผมเป็นห้องแต่งหน้านะครับผม เชื่อเถอะบ้านผมอยู่โชคชัยสี่ครับ ที่คูบอลนี่ไม่เคยนอนนะครับผม ที่นี่ไม่เคยนอนเลยที่นี่ไม่เคยนอน ตะภาพมาเรื่องตะภาพต่อ เชื่อถามได้เลย ที่นี่ไม่เคยนอนนะครับสตูดิโอไม่ไม่เคยนอนอยู่แล้วนะครับผม บ้านผม ผมนอนโชคชัยสี่นะครับผม โชคชัยสี่นี่บอกว่าพาเขาไปกิน กุ้ยช่ายมาสองทีแล้ว พาไปกินกุ้ยช่ายมานะครับ ต่อเรื่องตะภาพ ถึงไหนล่ะตะภาพมันก็มีอยู่สองตะภาพมีอยู่หลายตะภาพนั่นแหละแต่ละสายพันธุ์นะนะ มัน ผมมันมันยังไม่ได้มีความรู้สึกจะนอนได้นะเนื่องจากว่ามันแบบ มันไม่ชินที่นะครับตัวผมอะแล้วก็คือ เหมือนแบบเราไม่ได้นอนเตียงของเราเราเรานอนไม่ค่อยหลับมันมีเตียงแต่มันก็เป็นแบบไอ้ห้องที่สำหรับแต่งน่งแต่งหน้าอะไรพวกนี้นะครับ มีบ้านก็มีที่นี่อันนี้มันก็เหมือนบ้านนั่นแหละแต่ไม่เคยมีคนนอนเลยนะครับผม ชั้นสองนี่ก็ไม่มีใครนอนเลย ตะภาพผมเดี๋ยวเข้าตะภาพต่อ วันนี้แหละ <laughs> ผมเนี่ยโคตรคนอันตรายเลยนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องกลับไปที่ สตูดิโอนะครับไปดูว่าเพื่อนๆผมใครยังอยู่บ้างนะครับแต่คิดว่าแม่หนีกลับไปแล้วแหละปกติคุณแม่ก็จะอยู่ดึกนะครับ เห็นเห็นแบบนี้นะเวลาอยู่จริงๆแม่กับพี่สาวก็อยู่นะครับอยู่ถึง แต่ว่าถ้าตีสองนี้คุณแม่บางทีก็อาจจะเป็นใจแล้วก็หนีกลับบ้านไปนะครับอะไรก็เป็นไปได้เหมือนกันหมดนะครับผมเขาอาจจะแบบคุยกับพี่สาวว่าเฮ้ยปล่อยปล่อยให้แน็ก อยู่ อยู่แบบนี้ของมันบ้างนะครับแล้วก็หนีกลับบ้านไปนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับหรือว่าถ้าบางทีตอนผมเดินออกไปก็อาจจะยังเจออยู่นะครับผม นี่คือเรื่องเรื่องจริงเลยนะ เขาอยู่กันดึกมาก เหมือนเวลาที่ เพื่อนอยู่ก็ นั่นน่ะทีมงานก็อยู่ถึงตี ตีนี้แหละประมาณนี้แหละตอนนี้ถ้ามันดูอยู่มันก็คงแกล้งทำเป็นเป็นใจกันนะครับแล้วก็ประชุมกันว่าไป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  ไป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  กลับดีกว่ากลับดีกว่าแกล้งทิ้งกับพี่แน็กด้วย พี่คนที่ ขับรถให้ตอนนี้ก็คงถ้าดูอยู่ก็คงแบบ ไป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 หนีกลับกันหมดนะครับผม เขาคิดดีมากกันเลยนะครับ ผมชอบความความคิดพวกเขานะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะคิดแบบนั้นกันอยู่ ผมชอบความคิดนี้ ผมหวังว่าจะเป็นแบบนี้ ผมหวังว่าผมเดินกลับไปแล้วก็ แม่จะไม่ได้นั่งรออยู่ ตรงเก้าอี้แล้วถามว่าลูกกลับเลยไหมนะครับแล้วพี่สาวนะครับคิดว่าแม่ควรกลับไปนอนได้แล้วนะครับตอนนี้หรือว่าทีมงานผม วันนี้ก็ ไม่น่าจะรออะไรผมหรอกนะตีสองตีสามว่าบางทีก็ควรเหนื่อยกันบ้างนะครับแล้วก็ กลับไปพักผ่อนกันบ้างได้แล้วนะครับ พี่ทรงพี่แซมเบสอลีฟพี่น้องพี่นิผมว่าพวกพี่กลับไปนอนพักผ่อน ยิ่ง พี่เบลเนี่ยขับลงขับรถอ่ะมันดึกไม่ต้องรอนานหรอก พวกพี่ไม่ต้องรอกันนานหรอกผมผมว่านะมันก็ตีสองเก้านาทีแล้ว พี่กลับไปอยู่กับที่บ้านพี่เถอะ อืม นี่คือผมก็พูดลอยๆแต่มันก็คงผ่านโทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ตเผื่อใครมันเปิดดูอยู่คนสองคนเออ ผมว่านะผมว่าบางทีพวกคุณอาจจะคิดอย่างนี้อยู่ก็ได้อืมไม่ได้คิดไม่ได้คิดอะไรเลยก็แค่พูดถึงว่าบางทีความคิดไอ้พวกเพื่อนๆทีมงงทีมงานผมที่มันนั่งปกติมันก็นั่งอยู่เนี่ยที่ผมก็แกล้งทำเป็นไลฟ์ไลฟ์เสร็จปุ๊บเหมือนอยู่สองคนบ้างอะไรเงี้ยแล้วพอเสร็จปุ๊บมันก็นั่งกันอยู่เต็มอ่ะ มันก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ปะล่ะมันก็ ก็คิดว่าบางทีมันก็คงคิดอยู่เหมือนกันแหละว่าแบบว่าเออเออเออ เฮ้ยหรือเรากลับกลับบ้านดีระหว่างเนี่ยที่พี่แน็กมันพูดประมาณนี้แล้วก็เหมือนว่ามันจะปิดไลฟ์แล้วเออเออหรือว่าเราแบบเฮ้ยพูดเรากลับกันดีว่าอะไรเงี้ยแล้วพอพี่แน็กเดินไปก็ไม่เจอมันกันสักคน แม่ก็พี่สาวก็บอกว่าวันนี้ไม่ต้องรอไม่ต้องรอแล้วให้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 แน็กไลฟ์เล่น ไลฟ์เล่นไปอะไรเงี้ย ก็แม่ก็อาจจะกำลังแม่ขับรถแม่ขับรถกลับบ้านได้แล้วแม่อาจจะอาจกำลังขับรถกลับบ้านอยู่กลับบ้านได้แล้วอืมกูดกูดป่ะ cleansing
I want skin. I want skin.
ไอ้ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็เผื่อได้ยินกันอยู่บ้างนะ ก็
Nothing.
มันก็ดึกแล้วนะแม่ มันก็ดึกแล้วนะแม่ ทำอย่างไร อืม อืมพี่ทรงพี่แซมก็ เหนื่อยก็พัก ไอ้บงไอ้เบ้ก็ไม่ต้องไลฟ์บางบางวันก็เว้นเว้นกลับไปนอนพักได้แล้วพรุ่งนี้ทำงานเช้า อืม